เราให้ชาวหมู่บ้านเนี่ยเราเราส่งให้ฟรีหมดเลย แต่ว่าเขาจะมีคณะกรรมการ คณะกรรมการก็จะมีดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย พวกท่อแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนดูแลก็จะเก็บหลัง อันนั้นเป็นเรื่องของหมู่บ้าน หมู่บ้านก็มีรายได้ของเขาไป แล้วก็ทางฟาร์มนี่มีออกค่าไฟฟ้าใช้บอลโว่ให้ ในนี้เรารับผิดชอบหมด แต่ข้างนอกนั่นชาวบ้านกับประธานแก๊สค่ะ
อืม
เป็นคนดูแลเก็บบ้านละหลัง แปดสิบบาทค่ะ
อ๋อต่อเดือน
ต่อเดือนค่ะ
อืม
เพราะบางทีท่อแตกแล้วก็แก๊สรั่วเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทางหมู่บ้านจัดการให้ค่ะ
แต่ว่าชาวบ้านใช้นี่คือเขาไม่ไม่ได้มีมิเตอร์ใช่ไหมว่าใช้เท่าไหร่
ไม่มีไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ เราใช้แก๊สเราธรรมดาเนี่ยค่ะ
อืม
เป็นหัวแก๊สเราธรรมดาเจาะเจาะและใช้ต่อตรงเนี่ยค่ะ ใครจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ แต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้า เอ้ย บ่ายสามถึงเก้าโมงเช้าค่ะ
อืม ประหยัด
เจ้าประหยัดได้ประหยัดขึ้นกะ จากที่เราสิใช้แก๊สเดือนไหนเสี่ยงประมาณถังเนี่ย
อืม
ทีนี้ก็ถังนี่ก็ได้ประมาณกุ้มอยู่ประมาณสามเดือน
อ๋อ ก็คือเราถังแก๊สมาเมื่อก่อนนี่คือใช้เดือนละถังว่าง่าย
เจ้าเจ้า
แต่ตอนนี้คือถังนี่ไปสามสี่เดือนเลย
เจ้าได้สามสี่เดือนเนี่ย
เพราะว่าเราใช้แก๊สขี้หมู
เจ้า ถ้าแก๊สขี้หมูมาเขาก็ใช้แก๊สขี้หมูตลอดเลย
แต่ก็ยังมี